ในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงของวันหยุดเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม รวม สิบ วัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันปราบปรามเกี่ยวกับอาชญากรรมทั่วไป
เพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย และดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงให้เพิ่มความเข้มในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม โดยให้เน้นการระดมกวาดล้างเกี่ยวกับอาวุธปืน อาชญากรรมทางเทคโนโลยีทุกรูปแบบรวมทั้งการประชาสัมพันธ์การรณรงค์ให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายจราจร กวดขันวินัยจราจร เพื่อให้การใช้รถใช้ถนนเป็นไปด้วยความปลอดภัย
ณ ลานหน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พลตำรวจตรีสารนัยคงเมือง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงวันหยุดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนายปกรณ์ตั้งใจตรง ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกรณฤทธิ์สุธาพจน์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พันตำรวจเอกเดชาวุฒิพุทธิมา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พันเอกเชิดพงษ์ช่วยบำรุง รองเสนาธิการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง พันเอกดำรงจอมใจเหล็ก ผู้แทนมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก พันตรีบุญนาคศรีอภัย รองหัวหน้ากลุ่มงานประสานความมั่นคงกอรมนจังหวัดเพชรบูรณ์ พันตำรวจเอกชัชวาลพวงคิด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์ พันตำรวจเอกธีรพงษ์ผลนาค ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านกลาง พันตำรวจเอกสมบัติบุญปาน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าพล พันตำรวจเอกเกรียงไกรรินทพล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบึงสามพัน พันตำรวจเอกคำนึงเหมือนศรีเพ็ง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรผู้เตย พันตำรวจเอกประมุขปิ่นปลื้มจิต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง พันตำรวจเอกเข็มชาติประจง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาค้อ พันตำรวจเอกธีรศักดิ์ สารภูสิทธิสัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลมเก่า พันตำรวจเอกณัฐพงษ์แสนประสิทธิ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านติ้ว และพันตำรวจเอกสมชัยมงคลวงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโคกเข้าร่วมพิธี มีพันตำรวจเอกหญิงนาตยาปานเอี่ยม ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้กล่าวรายงาน ทั้งนี้เนื่องด้วยองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในห้วงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม รวมระยะเวลา สิบ วัน เพื่อป้องกันปราบปรามเกี่ยวกับอาชญากรรมทั่วไป โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญ ได้แก่อาวุธปืน อาวุธสงคราม ยาเสพติด คดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ เช่นธนาคาร ร้านทอง ร้านสะดวกซื้อ คดีเกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย เพศ และหมายจับคดีค้างเก่า ให้มีผลการปฏิบัติเป็นรูปธรรมเพื่อการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย ดูแลอำนวยความสะอาดด้านการจราจร ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ และเพิ่มความเข้มข้นในการรักษาความปลอดภัย กับสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยม และสถานที่สำคัญต่างๆ อีกทั้งปฏิบัติตามมาตรการการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน จึงได้จัดให้มีพิธีปล่อยแถวดังกล่าวขึ้น
ครับก็เรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าเพชรบูรณ์ก็เป็นจังหวัดปลายทางท่องเที่ยวของของประเทศยอดนิยมนะครับก็ทุกปีก็นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเขาค้อน้ำหนาวหรือแม้กระทั่งทับเบิกเป็นหมื่นนะครับก็ เราก็มีมาตรการทั้งเรื่องการดูแลและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร แล้วก็รักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวรวมทั้งช่วงนี้ที่กำลังระบาดก็คือเรื่องเกี่ยวกับการหลอกลวง หน้าเพจที่พักต่างๆซึ่งก็ก็ส่วนนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าว่าก็ ควรสอบถามแล้วก็ดูให้ดีนะครับเพราะเพจเพจหลายเพจก็เป็นเพจของจริงๆเนี่ยเขาตัวตนเขาจะยืนยันตัวตนจริงๆนะครับการใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะครับ ก็ มีการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรตลอดเส้นทาง นะครับ เส้นทางเสี่ยงทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ไม่ชำนาญงานไม่ชำนาญทางนะครับที่จะขึ้นทับเบิก ก็เตรียมรถให้พร้อมอย่างไรก็ดีทางทางเราก็มีออกแผนรองรับไว้รวมทั้งการซ้อมแผนเผชิญเหตุกรณีมีเหตุต่างๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับเที่ยวให้สนุกแต่ก็มีสติแล้วก็ ไม่ประมาทนะครับ
Audio.
Audio Jungle.